ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibe ช่องที่เราพาคุณสำรวจอนาคตขององค์การขับขี่ไปด้วยกัน วันนี้เรามากับ 2026 Toyota Mini SUV สีขาวบริสุทธิ์ Crossover ขนาดกระทัดรัดที่ผสมสไตล์คนเมืองกับเทคโนโลยีอัจฉริยะ เหมาะกับถนนไทยตั้งแต่รถติดสุขุมวิทไปจนถึงโค้งชันดอยอินทนนท์ เพียงแรกเห็นสีขาวสว่างตาให้ความรู้สึกสะอาดเหมือนผ้าใบใหม่ ตรงกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถเท่แต่ใช้งานได้จริงด้านหน้ามาพร้อมกระจังหกเหลี่ยมทรงเพรียวขอบโครเมียมซาติน ไฟหน้า LED Matrix โชว์แอนิเมชันทักทายเมื่อปลดล็อก โลโก้ Toyota แบบลอยตัวซ่อนเรดาร์ Toyota Safety Sense ฝากระโปรงสั้นเส้นคมกระจกหน้าลาดยาวเพิ่มทัศนวิสัยกว้าง ช่วยมากเวลาลัดเลาะซอยแคบในกรุงเทพมหานคร มองด้านข้างจะเห็นความยาวตัวรถราว 4.1 เมตร จอดคอนโดได้สบายแต่ระยะฐานล้อยังยาวพอให้การขับนิ่ง ซุ้มล้อดำเงากอดล้ออัลลอย 18 นิ้ว two-tone มือจับประตูฝังเรียบลดแรงลมสีขาวยิ่งตัดกับหลังคาดำลอยตัวและราวหลังคาเงิน พร้อมบรรทุกจักรยานหรือกล่องสัมภาระสุดสัปดาห์ เส้นคมเดียวพาดจากซุ้มล้อหน้าถึงแถบไฟท้าย ทำให้สัดส่วนดูยาวและเตี้ยกว่าแฮตช์แบ็กทั่วไป ประตูติด soft close เกรดพรีเมียมและระบบ e-latch แตะแค่ครั้งเดียวมอเตอร์จะเปิดให้นุ่มนวล ด้านหลังแถบไฟ LED เต็มความกว้างเป็น signature ยามค่ำ กระจกฝาท้ายไร้กรอบให้ลูกคล้ำกันชนหลังซ่อน diffuser เส้นเงิน ท่อไอเสียเก็บไว้ด้านล่างเพื่อดีไซน์สะอาด พื้นห้องสัมภาระเตี้ยพนักพิงหลังพับ 60-40 ราบเรียบ ใส่กระเป๋าเดินทางกลางถุงกอล์ฟ2ใบ หรือจักรยานพับได้สบายมีฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor สะดวกตอนหิ้วถุงโลตัส เต็มมือ ก้าวเข้าห้องโดยสารจะสัมผัสบรรยากาศขาวนวลตัดเทาอบอุ่น เบาะหุ้มหนังวีแกนเคลือบกัน UV ทำความสะอาดง่ายเบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศจำตำแหน่งได้คู่หน้ามีระบายอากาศเหมาะกับอากาศร้อนเมืองไทยเบาะหลังเลื่อนหน้าหลังได้ 15 เซนติเมตรเลือกได้จะเพิ่มที่วางขาหรือเพิ่มพื้นที่เก็บของ ผู้โดยสารทุกที่นั่งรับอากาศเย็นจาก Air Dual Zone พร้อมระบบฟอกอากาศนาโนหลังคากระจกพาโนรามาม่านไฟฟ้ากัน UV 99% สาย tech ต้องชอบจอ Infotainment ลอยตัว 12.9 นิ้วระบบ Toyota Smart Connect OS รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สายสั่งงานเสียงไทยอังกฤษได้อัปเดตออนไลน์ทุกไตรมาสหลังพวงมาลัย คือหน้าปัดดิจิทัล 10 นิ้วเลือกธีม Eco Sport Night และ Thai Festival พร้อมแอนิเมชันสาดน้ำสงกรานต์สุดสนุก คอนโซลกลางมีแท่นชาร์จไร้สาย 15 วัตต์พอร์ต USB-C หน้าหลังและช่องฆ่าเชื้อ UVC เก็บโทรศัพท์หรือหน้ากากชุดเครื่องเสียง JBL 9 ลำโพงจูนในสตูดิโอบางกอกให้เสียงลูกทุ่งใสกริบและเบส EDM แน่นๆ ขุมพลังใช้เบนซิน 1.5 ลิตร 3 สูบเทอร์โบไฮบริดกำลังรวม 145 แรงม้าจับคู่เกียร์ eCVT ที่จำลองจังหวะเปลี่ยนเมื่อดีด Paddle Shift for 0-100 กิโลเมตร ชั่วโมง ราว 9 วินาทีพุ่งขึ้นทางด่วนได้สบายอัตราสิ้นเปลือง NEDC ไทย 25 กิโลเมตร ลิตรโหมดไฟฟ้าล้วนวิ่งเงียบได้ 5 กิโลเมตร เหมาะเข้าเขตบ้านตอนดึกโครงสร้าง TNGA-B ช่วงล่างหน้าแม็กเฟอร์สันหลัง torsion beam จูนให้คล่องในเมืองแต่ยังนุ่มไกล พวงมาลัยแปรผันน้ำหนักตามความเร็ว เบาเวลาเลี้ยวในตลาดหนักแน่นเมื่อเกิน 80 กิโลเมตร ชั่วโมง ความปลอดภัยจัดเต็ม Toyota Safety Sense 4.5 มาพร้อม Cruise Control แปรผันหยุดออกตัว Lane Centering เกาะโค้งพระราม 2 เตือนมุมอับพร้อมดึงพวงมาลัยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีรถตัดหลัง และ Proactive Driving Assist คุมคันเร่งเบรกคงระยะในจราจรเชียงใหม่หนาแน่น ถุงลม 8 ใบโครงสร้างตัวถังเหล็กทนแรงสูง 35%กล้อง 360 องศาพร้อมมุมมองใสเห็นทะลุพื้นรถดูได้ชัดเวลาขับออกตรอกแคบมีมอเตอร์ไซค์เฉียด การเชื่อมต่อชีวิตง่าย ขึ้นโมเด็ม 5G ในรถให้เน็ตไม่จำกัด 3 ปีสั่งงานอุปกรณ์ IoT ที่คอนโดได้เปิดแอร์รอก่อนไปถึงแอป My Toyota เช็คสุขภาพรถจอง service ส่งแจ้งเตือนผ่านไลน์และแชร์กุญแจดิจิทัลให้ครอบครัวใช้ชั่วคราว ระบบ AI Thai Road Trip ช่วยวางแผนเส้นทาง 2 วันเลือกลุยวิวธรรมชาติของกิน หรือวัฒนธรรมพร้อมจุดชาร์จ EV และร้านข้าวซอยเด็ดๆ การขับขี่เงียบสนิทกระจกบังลมอะคูสติกยางขอบประตู 3 ชั้นเครื่องไฮบริดดับบ่อยเมื่อความเร็วต่ำ แต่ถ้าเปิด Sport Mode เสียงเครื่องยนต์จำลองจะดังผ่านลำโพงเพิ่มอารมณ์สปอร์ตโดยไม่กวนเพื่อนบ้าน ช่วงล่างซับแรงกระแทกทางขึ้นลงวิภาวดีได้เนียน เบรกไฟฟ้ามีความต่อเนื่องรัศมีวงเลี้ยว 5.2 เมตร กลับรถใต้เสา BTS สบาย 2026 Toyota Mini SUV White Edition เจาะกลุ่มคนทำงานรุ่นใหม่ครอบครัวเล็ก และผู้ที่อยากได้ความพรีเมียมในขนาดกระทัดรัด พิสูจน์ว่าความประหยัดเทคโนโลยีและสไตล์อยู่ร่วมกันได้ราคาไทยคาดเริ่มราว 900,000 บาทรุ่นสมาร์ท และสูงสุด 1.1 ล้านบาทรุ่นพรีเมียมไฮบริด AWD รับประกันแบต 8 ปี และฟรีค่าแรงบำรุง 5 ปีแพ็กเกจ White Signature Limited เพิ่มสีขาวมุกหลังคาดำและบันไดส่องสว่างมีเพียง 600 คันทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้คือการเจาะลึก Toyota Mini SUV 2026 สีขาวสุดล้ำที่ทั้งสวยและใช้จริงได้ บอกเราหน่อยว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เมืองทะเลภูเขาของคุณไหม และคุณจะเลือกมันเหนือคู่แข่งอย่าง Yaris Cross หรือ HRV หรือเปล่า ถ้าชอบรีวิวละเอียดแบบนี้กดไลค์แชร์ให้เพื่อนสายรถและกดติดตาม Auto Vibe เพื่อไม่พลาดคลื่นลูกใหม่ของยานยนต์นวัตกรรม ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในทริปหน้าครับ